ชาวท้องถิ่นที่สนใจการฝึกสมาธิได้เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรม ณ วัดพุทธเคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ ในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระธนชัย รณัญชโย และพระธนพล โชติญาโณ นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีพระอาจารย์ได้เมตตาเทศสอนในเรื่อง การผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ส่งผลต่อการปฏิบัติธรรม รวมทั้งธรรมะต่างๆ เพื่อสร้างอารมณ์สบายให้เกิดขึ้นก่อนการปฏิบัติธรรม จากนั้นพระอาจารย์ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม โดยใช้หลักสี่สอคือ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต ทำให้ชาวท้องถิ่นมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้น นั่งแล้วรู้สึกนิ่ง เบา สบาย บางท่านผ่อนคลาย ตัวหาย เข้าถึงความสงบภายในค่ะ โดยทางวัดพุทธเคปทาวน์ นำโดยคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ต่างให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจของชาวท้องถิ่น จึงได้จัดปฏิบัติธรรมขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากร พระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาอาสาสมัคร และเจ้าภาพชาวท้องถิ่นผ่านการนั่งสมาธิ เพื่อมาเป็นกำลังหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศแอฟริกาใต้ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไปค่ะ